สวัสดีครับเพื่อนๆ ปาล์มเองครับ กลับมาพบกับเรื่องราวของกาแฟกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มีอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เป็นเจ้าตัวพลาสติกใช้สำหรับดริปก็เป็นอุปกรณ์ที่มีความน่าสนใจระดับหนึ่งก็เลยซื้อมานะครับ เจ้าตัวนี้เขาเรียกว่าเจ้าตัว Gabi Master B นะครับ ซึ่งจริงๆ อยากจะบอกว่าเจ้าตัวนี้ปาล์มซื้อมาประมาณ 3 เดือนแล้ว นานมากกว่าจะเอามารีวิว เพราะว่าเคยลอง testing ไปตอนนั้นก็แบบเหมือนยอมแพ้นะครับว่าเราใช้มันไม่เป็น <laughs> นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ เจ้าตัว Gabi Master B เนี่ยปาล์มรู้สึกว่าปาล์มซื้อมาเนี่ยเพื่อจะอยากจะหาความ drip ที่มัน perfect เรา drip แล้วข้อมือหรือการลงน้ำของเราเนี่ยไม่ได้ความมั่นคงพอนะครับ ก็เลยหาอุปกรณ์เสริมมาช่วยเราให้มันทำยังไงก็ได้ให้มันรู้สึกว่ามัน perfect นะครับ รสชาติของกาแฟให้มัน perfect จริงๆ ในการที่เรา drip กาแฟลงไปนะครับ ซึ่งเจ้าตัวนี้ครับ เจ้าตัว Gabi Master B เนี่ยนะครับ จริงๆเขาพูดแหละว่าเขาจะช่วยให้เราอะ control สายน้ำได้ดีนะครับ อยากจะบอกเลยว่า information ของ Gabi Master B เนี่ยมันมีน้อยมากๆเลย ถือโอกาสที่จะหยิบมาแล้วก็ทดลองเองนะครับ แต่ว่าวันนี้ลองมารีวิวให้ดูแล้วกันสำหรับ Gabi Master B เนาะว่ามันเป็นอย่างไรก็รีวิวเองเลยแล้วกันไม่ค่อยมีคนรีวิวสำหรับเจ้าตัว Gabi Master B ตัวนี้นะครับ ถ้าเราแกะกล่องเจ้าตัว Gabi Master B นะ packaging มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กล่องสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็เขียนว่า Master B ทำไมถึง Master B เพราะว่ามีตัวซีรีส์ที่เป็น Master A ด้วยนะครับ ก็ลองซื้อ Master B มาลองใช้ก่อนว่าจะถูกใจไหมนะครับสำหรับ Gabi Master B กล่องเล็กๆแบบนี้นะครับ มีอุปกรณ์ที่เป็นพระเอกก็เป็น1เนี่ยเจ้าตัว Gabi Master B แบบนี้นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ เห็นความสวยงามของเขา เป็นพลาสติกใสเลย ซึ่งจริงๆแล้ว qualify BPA free ด้วยนะครับ ไม่มีสารทำให้เกิดมะเร็งนะ ก็สบายใจได้นะครับ พลาสติกดีมากๆ เหนียวมากๆ แข็งแรงมากๆสำหรับ Gabi Master B นะครับ ก็จะแถมถุงผ้านะครับ เอาไว้ใส่เจ้าน้องตัวนี้จะได้ไม่มีความเป็นรอยหรือว่ากระทบหรือว่าอะไรเนี้ยก็ใส่ได้ จริงๆ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยก็มันไม่ยับขนาดนี้ ตัวสุดท้ายเป็นตัวที่สำคัญมากนะครับ ก็จะเป็น ตัวเจ้าตัว user manual ที่เป็น Gabi Master B Pure Gravity Water Drop Drip นะครับ Realize Soft Hand Drip Coffee Taste Utilize Surface Tension โอ้มันรู้สึกว่ามันอ่านแล้วเข้าใจยากมากๆนะครับ เราปางก็เลยสรุปนะครับ ง่ายๆประมาณ 3 ข้อนะครับสำหรับเจ้า Gabi Master B ข้อที่1นะครับสำหรับความเร็วในการเทน้ำนะครับ ไม่ว่าเราจะใช้กาที่เป็นคอห่าน หรือว่าใช้กระติกน้ำร้อน หรือว่าใช้ขวดน้ำเทลงไปเนี่ย มันจะสามารถซับแรงตรงนี้ได้ ถัดมาข้อที่ 2 ก็คือ Micro Hole นะครับก็คือหลุมเล็กๆตรงนี้นะครับหลุมเล็กๆตรงนี้มันจะช่วยให้เราเนี่ย control speed ของน้ำเนาะพอเวลาเราเทน้ำในการ drip อะถ้าเราเทแรงปุ๊บเนี่ยน้ำจะไหลลงเร็วนะครับแต่ว่าเจ้าตัว Gabi Master เนี่ยไม่ว่าคุณจะเทแรงหรือเทเบาเนี่ยมันกักน้ำเอาไว้ก่อนแล้วมันค่อยๆหยดมานะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับมันจะมีวงในกับวงนอกนะในการเทน้ำเทเข้าไปในวงในก็ได้เทเข้าไปในวงนอกก็ได้ซึ่งหลักๆแล้วนะครับวงในเนี่ยจะมี 21 รูแล้วก็วงนอกจะมี 12 รูรวมทั้งหมดเนี่ยเป็น 33 รูนะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆใช้ในการแบบ drip เสิร์ฟเดียวเนี่ยปามบอกได้เลยว่าแค่ใช้วงในก็พอแล้วนะครับวงนอกเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เลยต้องเป็นแบบ cup ที่ใหญ่มากจริงๆที่ drip แล้วกินหลายๆคนเนี่ยน้ำจะล้นไปที่วงนอกได้ส่วนตัวถัดไปนะครับในเจ้าตัว Gabi Master B เนี่ยสามารถวางไว้กับ dripper ตัวไหนก็ได้นะไม่ว่าจะเป็น V60 นะครับ Kalita นะครับหรือว่า Lily ได้หมดเลยเหมือนกันนะครับก็ compatible กับ dripper ทุก drip เลยนะครับเดี๋ยวปามาลองโชว์ให้ดูแล้วกันว่าสายน้ำของเจ้า Gabi Master เนี่ยเป็นอย่างไรนะแล้วก็หยิบนะครับเจ้าตัวขวดน้ำเลยแล้วกันนะครับ ในการเทลงไปกับ Gabi Master B เนี่ยนะครับอยากจะบอกเลยนะว่าเทแรงๆนะครับ มันก็จะ control สายน้ำเนี่ยเป็นหยดหยด shower แบบค่อยๆลงค่อยๆลงค่อยๆลงถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยความเร็วมันจะสม่ำเสมอมากๆอันนี้คือไฮไลท์ของ Gabi Master B นะครับ เทเบาๆอีกสักทีนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเทเบาๆเนี่ย speed นะครับในการ drip กาแฟเนี่ยจะเท่าเดิมตลอดเลย นะครับ แปลว่าณตรงนี้นะครับไออุปกรณ์เนี้ยก็จะเป็นมาตรฐานนะครับในการ test กาแฟของเพื่อนๆได้เลย หลังจากเข้าใจมันแล้วหน้าที่มันแล้วนะครับเดี๋ยวปาล์มไปลอง test ให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่านะครับ drip กันเลยดีกว่าว่าของจริงเนี่ยในการใช้ Gabi Master เป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวไปดูกันอุปกรณ์ที่จะใช้เนี่ยหนึ่งกาน้ำร้อนเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องใส่ใจเลยว่าเราจะเลือกกาน้ำร้อนที่เป็นทามอหรือว่ากาน้ำร้อนจีนหรือว่าริวิสตาเฟลโลอะไรก็ได้กาน้ำร้อนธรรมดาก็ได้กาน้ำร้อนโรงแรมก็ได้ไม่ต้องสนใจเรื่องกาน้ำร้อนนะครับตัดไปเลยสิ่งที่เราต้องสนใจแล้วก็ไปโฟกัสกันนะครับก็คือ1ผงกาแฟเนี่ยก็คือเพื่อนๆ drip กันใช้เบอร์อะไรเนี่ยต้องละเอียดกว่านั้นอีกพอสมควรนะครับซึ่งวันนี้ปาล์มก็ใช้ 1C Presso นะปกติปาล์มจะใช้ประมาณแบบเบอร์ 6 บ้างเบอร์ 7 บ้างก็แล้วแต่เมล็ดกาแฟที่ปาล์มอยากจะ drip นะวันนั้นนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆใช้ Gabi Master B เนี่ยบอกเลยว่าเบอร์ 5 เถอะครับ นะครับประมาณเบอร์ 5 เลยนะครับสำหรับเจ้าตัวเมล็ดกาแฟคั่วเกือบกลางและอ่อนค่อนกลางแล้วนะครับบดให้มันละเอียดหน่อยนะครับเพราะว่ามันสกัดเนี่ยสายน้ำมันลงเบาๆมากๆสายน้ำจะเป็นแบบ shower เนาะมันไม่ได้มีการกระแทกของ การที่เราวนน้ำแรงวนน้ำเบาเนี่ยมันเป็นแค่หยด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 เพื่อนๆก็จะต้องบดกาแฟที่ละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับถัดมาตัวที่ 3 ก็จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิของน้ำนะปกติอุณหภูมิของน้ำก็ประมาณ 91 องศาหรือ 80 ปลายๆหรือว่าอยากจะเข้มหน่อยก็ 93 องศาก็เต็มที่แล้วแต่ว่าถ้าในกรณีที่ใช้ Gabi Master B เนี่ยก็บอกเลยว่าจะต้องใช้นะครับ อุณหภูมิของน้ำเนี่ยร้อนมากๆนะครับเพราะว่ามันเจอเจ้าตัวพลาสติกเนี่ยมันก็อุณหภูมิมันก็ drop แล้วก็เจอเจ้าตัว dripper ของเราอุณหภูมิมันก็ drop อีกนะเราก็ควรจะต้องใช้นะครับอุณหภูมิของน้ำที่ร้อนมากๆนะตอนนี้บางก็ใช้ 97 องศาจริงๆเนี่ยก็คือสูตรของบัมที่บัมลองมาแล้วประมาณแบบเกือบ 20 แก้วมั้งแล้วก็คิดว่าน่าจะรีวิวแล้วแหละทำดีที่สุดแล้วได้แค่นี้นะครับก็เพื่อนๆลองดูก็ได้นะเพื่อนๆอาจจะได้รสชาติที่อาจจะชอบก็ได้ลองดูแล้วกันสำหรับใครที่มี Gabi Master B จะมีเพื่อนๆชอบพูดมากเลยว่ามันไม่ได้อ่านว่า 1C Presso นะมันอ่านว่า easy easy Presso มันยากไปสำหรับปาล์มนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยขอเรียก 1C Presso เหอะนะมันง่ายแล้วมันเข้าปากไปแล้วด้วยนะครับก็บดเป็นเบอร์ 5 นะครับประมาณนั้นหลังจากที่บดเมล็ดกาแฟเรียบร้อยแล้วนะครับท่าประจำของ 1C Presso ก็คือต้อง ตบแบบนี้นะครับให้ผงกาแฟเนี่ยออกมานะไม่ติดเนาะ หอมมากนะครับแล้วก็ เราก็เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับในการสกัดกาแฟด้วย Gabi Master นะครับเทเข้าไปเลยตามปกติที่เพื่อนๆเทเลยนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะใช้เจ้าตัว Gabi Master B นี่แหละในการสกัดกาแฟนะประมาณนี้ นะครับ ถัดมานี่พระเอกนะครับ Gabi Master B นะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้นะครับ น้ำเนี่ยสกัดผ่านเจ้าตัวนี้นะครับใส่ไว้เป็นแบบนี้เลยนะครับก่อนที่จะสกัดนะบัมก็บอก ratio เพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับว่าบัมจะใช้ ratio ประมาณ1:11 จะได้เข้มข้นหน่อยเพราะว่าเจ้าตัวน้อง Gabi Master เนี่ยพอเวลามันสกัดเป็น shower แล้วมันถือว่ามันสกัดได้น้อยมากๆแต่ว่ามันมีมาตรฐานในการสกัดทุกครั้งนะครับอันนี้เป็นข้อดีและข้อด้อยของเขาเนาะสกัดได้รสชาติน้อยนะครับแต่ความสม่ำเสมอหรือความเสถียรของรสชาติเนี่ย เพราะว่าสายน้ำของเขาเนี่ยลงมาด้วยมาตรฐานเดิมทั้งหมดนะน้ำบางก็จะใช้แบบเดือดจัดๆเลยนะก็ตอนนี้ก็ 97-98 องศาเลยนะครับแล้วก็เทน้ำได้เลยสำหรับ blooming นะครับ 30 นะครับ เราแทบจะไม่ต้องสนใจเลยดูแต่ตาชั่งก็พอว่าเราเนี่ยเทน้ำลงไป 30 หรือยังนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ 30 แล้วนะครับ สิ่งที่น้องเขาก็จะหยดหยดลงไป เราก็จะสามารถสังเกตได้เห็นไหมครับว่ามันค่อยๆหยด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 ลงไปนะครับ ก็ รอสักหน่อยนะครับสำหรับ 30 วินาทีแรกนะครับ ในการ blooming ก็จะดูรั่วๆหน่อย ถ้าเราใช้มือเราจะ control ได้ แต่น้องเขาจะได้ standard มาตรฐานทุกอย่างที่เหมือนกันทุกครั้งนะครับ ปริมาณกับเวลาทุกอย่างจบแล้วนะครับ รอบที่ 285 นะครับ มันเป็นอะไรที่แบบถ้าจะ test นะว่าซื้อเอธิโอเปียของโรงคั่วไหนเนี่ย เราถูกใจ มากที่สุดก็ลองมากับ Gabi Master B ดูมานะครับ 140 นะครับ เทอีก ช็อตสุดท้ายนะครับ ช็อตนี้ปาล์มยิงไป 180 นะ เดี๋ยวให้ดูด้วยความเป็น shower ของเขาเขาจะไหลแบบแหมะๆนะครับ แล้วก็จะมีการแบบแช่นะครับเมล็ดกาแฟ เนี่ยในลักษณะนี้นะจบอยู่ที่ประมาณ 3 นาทีแหละ อะไรประมาณทำนองนั้นนะครับ เราสกัดเสร็จเรียบร้อยเราก็มาลองรสชาติดีกว่านะครับ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับสำหรับ Gabi Master B นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ สีก็จะประมาณนี้นะครับปามบอกเลยนะ คนที่ชอบเนี่ยอโรมาของกาแฟนะครับปามบอกเลยว่า Gabi Master B ทำให้กลิ่นของอโรมาของกาแฟดีมากๆในการที่เขาสกัดมาแล้ว แล้วก็ กลิ่นมันจะหอมมากๆนะครับ เพื่อนๆที่มี Gabi Master B ก็ลองมาคอมเมนต์ว่าจริงหรือเปล่า ลองใช้สูตรปาล์มนะครับ กลิ่นเนี่ยมันจะชัดขึ้นมากๆนะ test รสชาติกันหน่อยนะครับ รสชาติเป็นอย่างไรนะ Cheers คือกลิ่นชัดกลิ่นดีมาก แต่รสชาตินะปาล์มรู้สึกว่ามันจาง ทั้งๆที่เราใช้ ratio แบบประมาณ1:11นะครับยังมีความจางอยู่พอสมควรนะครับ แต่ดื่มไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะรู้สึกว่าการจางนี้ให้มาซึ่งความหวาน นะครับ แต่ว่าลองไปลองสูตรปาล์มแล้วกันสำหรับคนที่มีแล้วนะว่ารสชาติมันดีขึ้นอย่างไรนะครับ บอกเลยว่า ratio นะ ถ้า ratio ที่เป็นแบบ ratio ธรรมดารสชาติจืดมากนะครับ แต่ว่าถ้า ratio ประมาณ1:10เนี่ยมาลองเนี่ย ยังมีความหวานยังมีความใสนะครับในรสชาติของกาแฟ กลิ่นและรสชาติมันจะลื่นๆนะครับเหมือนแบบกินแล้วหวานเลยไม่ต้องรอ after taste สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับแต่ว่าไฮไลท์นะสำหรับเพื่อนๆที่ไม่ชอบจางนะก็ข้ามเลยตัวนี้นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่ได้ชอบกาแฟที่มีความเข้มชอบกาแฟที่มีความลื่นความบางนะครับใช้ได้ดีตัวนี้ถือว่าน่าสนใจสำหรับสายชา ความบางนะครับตัวนี้เลยตอบโจทย์เพื่อนๆแน่นอนนะครับส่วนใครนะครับที่มีสูตรที่ดีกว่านี้แล้วก็สามารถทำให้น้อง Gabi Master B เนี่ย มีรสชาติที่จัดจ้านแล้วก็ทำได้ standard แบบนี้ทุกครั้งนะครับก็สามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับก็ตามขอเนี่ยคำแนะนำด้วยแล้วกันนะครับแต่ตอนนี้บอกเลยว่าถ้าดริปมือนี้จัดจ้านแล้วก็ถูกปากมากกว่านะครับวันนี้ก็จบแล้วแหละใครที่ชอบเรื่องราวเกี่ยวกับกาแฟนะครับเมล็ดกาแฟอุปกรณ์กาแฟหรือวิธีการทำกาแฟต่างๆก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องมันด้วยนะเราเจอกันใหม่นะครับกับเรื่องราวของกาแฟในตอนหน้าเป็นยังไงบ๊ายบาย